สวัสดีครับเพื่อนๆสหายนักหกครับพบกันอีกแล้วนะครับกับคลิป เอ ไอ นะครับวันนี้มาเป็น เอ ไอ อี พี ที่ สิบห้า นะครับผมก็ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม เอ ไอ ฝั่งสีแดงเหมือนเดิมนะครับ ผู้เล่น พี โอ เค ฝั่งสีขาวเริ่มเลยนะครับผม ในช่วงขึ้นหมาก ปลายต้นกระดานก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะ เชื่อว่าเพื่อนๆที่ดูกันมาแม้กระทั่งมือใหม่ที่เดิน มาดูเนี่ยผมว่าน่าจะเข้าใจได้ครับนะครับโอเค มานะครับ อืมผู้เล่นฝ่าย พี โอ เค แทงเบี้ยขึ้นมาก่อนนะครับ เอ ไอ แทงบ้างนะครับ เอ ไอ เดินเบี้ยแต้มนี้ครับเหมือนจะเดินม้ามังกรเลยนะฮะผม ขึ้นโคนมา เอ ไอ ตามขึ้นไปครับเป็นเม็ดอยู่นะครับผม ปูเบี้ยคู่มาครับเหมือนจะเป็นม้าซ้ายนะครับแต้มนี้นะครับ มาแล้วครับ เอ ไอ เดินม้าโยงขวาเรียบๆครับรับไปนะครับม้าซ้ายไม่มามาเป็นเม็ดซ้าย นะครับผมขึ้นโคนผูกนะครับ เอ ไอ ม้าเทียมมาแล้วครับ เอ ไอ ตัดสินใจกินก่อนเลยครับผมต้นกระดานนะครับกินก่อนเลย ใช้ม้ากินกลับ นะครับผม กินแยกออกไปครับผมกินฉีกออกข้างนอกนะครับกินเข้ามาครับอืม ดูเหมือนผู้เล่น พี โอ เค จะดีกว่านิดนึงนะครับในช่วงต้นกระดานนะครับ ตัวหมากขึ้นมาสูงเลยนะครับผม ขึ้นโคนไปเสริมนะครับผมผู้เล่น พี โอ เค ขึ้นขุนนะฮะเรือพร้อมแล้ว นะครับไม่ เอาครับผมต่อม้าใช่ไหมไม่กินครับไล่ม้ากลับ ก็ไม่เอาครับผมผู้เล่น พี โอ เค ยัง safe safe ไว้ก่อนนะครับขึ้น เอ ไอ เดินเรือมาครับแต้มนี้ครับเม็ดมาต่อนะครับนี่หวังจะได้เบี้ยคู่กลางกระดานหรือเปล่าไม่เอานะครับ เอ ไอ โปเบี้ยคู่ริมขึ้นไปนะครับผมมาอีกนะครับแฟบ จะยังไงครับแต้มนี้ทิ่มสูงไปเลยครับ เอ ไอ โอ้โหเกมปิดหรือเปล่า ผู้เล่น พี โอ เค ก็ทิ่มขัดเอาไว้นะครับเอาละครับผมขึ้นโคนขึ้นไป นะครับผมกันเม็ดไหลลงมานะครับผม ผู้เล่น พี โอ เค ก็เดินเรือบ้างนะครับผมนี่กดไว้ก่อนนะฮะกลางกระดานเหนียวเหนียวขึ้นโคนเสริมขึ้นไปครับ เอ ไอ นะฮะ ม้ามาอีกแล้วครับ ม้าเทียมเกมนี้ของผู้เล่น พี โอ เค นี้ เดินดีจริงๆครับผมนะครับทิ่มเลยครับแรกชวนแรกเลยครับแต้มนี้นะครับเอาโคนลงเลยครับแต้มนี้นะฮะ เอาโคนลงครับ เอ ไอ เอาโคนกินแรกเข้าไปนะครับผู้เล่น พี โอ เค ตัดสินใจ คุ้มอยู่แล้วครับโคนกับเม็ดนะครับเอาอยู่แล้วนะฮะ ในจังหวะนี้นะครับ เอ ไอ ก็เลือกที่จะใช้ม้านะฮะกินเข้าไป อืมม้ากินเข้าไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าลุมกินกินโคนก็ยังไม่ได้นะครับสำหรับ เอ ไอ นะครับจังหวะนี้ยังไงเนี่ยครับผู้เล่น พี โอ เค เอาโคนมาแลกเม็ดเฉยเลยนะครับให้คืนนะฮะ อืมแต้มนี้นะครับเรามาดูกันครับว่า เอ ไอ จะยังไงครับ เอ ไอ ไม่เอาเม็ดกินด้วยนะครับถอยม้ากลับมา อือหือเอาละครับผมจังหวะนี้นะครับ ทางฝั่งผู้เล่น พี โอ เค ก็ยังใจเย็นเหมือนกันนะครับโดดม้ามาครับ แต้มนี้ครับอือหือเปิดเรือให้เรือออกมาวิ่งเล่นด้วยนะครับ เอ ไอ กินเข้าไปนะครับผมได้จังหวะเลยครับ พี โอ เค กินออกมาเป็นเบี้ยคู่นะครับผู้เล่น พี โอ เค ทิ่มเข้าไปครับ ชวนทะเลาะครับแต้มนี้นะครับผมกินนะครับ กินสองใครไม่เอาใช่ไหม กินเข้าไป กินเข้าไป จังหวะนี้ครับ เอ ไอ ก็ถือโอกาสเดินโคนขึ้นไปนะฮะจับกินเบี้ยตัวนี้นะครับแต่ว่า ฝั่งผู้เล่น พี โอ เค ก็ยังมีม้าสองตัวคุมอยู่แล้วมีเรืออีกด้วยนะครับอันนั้นก็จะมีโคนอีกด้วยนะครับ ต่อกันเลยครับ โคนมาครับนี่เสริมมาอีกตัวหนึ่งครับเบี้ยตัวนี้เนี่ยเหนียวแน่นเลยครับผมจังหวะนี้ครับ เอ ไอ ค่อมม้าเข้าไปนะครับผมเลือกที่กินม้านะครับเอาละครับผู้เล่น พี โอ เค ถอยยังไงไม่ถอยครับผมเดินเบี้ยมาผูกม้าตัวนี้นะครับผม โอเคจังหวะนี้ครับ เอ ไอ ครับผมโดดม้าไปอีกครับโอ้โหโคน ว้าเหวแล้วครับผมโคนตัวนี้ว้าเหวแล้วก็มีขู่ลุกกินเรือด้วยนะครับผมจังหวะนี้ ผูกไว้ก่อนครับ อ่าผู้เล่น พี โอ เค ผูกไว้ก่อนครับยังเดินสบายอยู่ครับ จังหวะนี้ครับม้าเยอะเหลือเกินนะครับลุกเข้าไปแล้วครับโอ้โห ม้าสองตัวเดินสะดวกด้วยนะครับถึงแม้ว่าตัวมันจะไม่แบบอึดอัดนะครับแต่ก็ ม้าสองตัวนะครับกลางกระดานนะครับลำบากแล้วครับมีโคนขึ้นอีกตัวด้วยโอ้โหงานนี้ แย่แล้วครับผู้เล่น พี โอ เค นะครับโดดมาแต้มนี้ครับอืมแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ม้าไปอีกครับโอ้โหม้ายืนกันสี่ตัวสวยงามแล้วครับ นะครับค่อมลุกแลกเรือด้วยนะครับจังหวะนี้หนีขุนก่อน นะครับหนีขุนมาตานี้นะฮะ ในจังหวะนี้เองนะครับ เอ ไอ ไม่กินเรือฮะ เดินขุนหนีนะฮะ โอเค เดินขุนหนีไป หนีเรือแล้วครับผู้เล่น พี โอ เค บอกโอ้รอดตายครับผมไม่โดนกินเรือนะฮะ หนีหนีเรือก่อน นะครับผม <coughs> แล้วเราจะเป็น เอ ไอ เราจะเดินอะไรดีครับจังหวะนี้ก็เหมือนจะยังไม่มีอะไรนะครับ เอ ไอ ก็ถอยมากิน เรียบๆนะครับแต่มีแต้มนะครับ เบี้ยกินโคนดีเหรอ จังหวะเกมจริงนะครับเอาเบี้ยกินเข้าไป นะครับเบี้ยกินโคนนะฮะ เอ ไอ ลุกเลยครับแต้มนี้นะครับ จริงๆถ้าตรงนี้ไม่ใช่ม้าเนี่ย ถือว่าลุกจนเลยนะครับ นะครับโดยปกติถ้าตัวนี้เป็น เป็นเรือหรือเป็นเบี้ยคว่ำนะฮะจังหวะม้าตรงเนี้ย แต้มนี้จนเลยครับเพราะออกไม่ได้โดนลุกโดนม้ายึดอยู่นะครับผม จังหวะนี้ครับก็ต้องเอาม้ามาปิดนะครับผู้เล่น พี โอ เค นะฮะ เอ ไอ กินเข้าไปอีกครับ อืมมีตารอดอยู่ เรือขาดแล้วทำยังไงครับผม ไม่เอานะครับผม เอ ไอ ลากเรือมาครับแต้มนี้ครับผม อือหื เรือ เอ ไอ ลอยนะครับไม่เอาเหรอครับกินเข้าไปแฟบ เอ ไอ ลุกเข้าไปครับแต้มนี้นะครับโอ้โหบังคับกลับเลยนะครับผมลงตาแปดนะฮะ แฟบเข้าไป มีแต้มต่อเนื่องไหม มาครับผม เอ ไอ โดดม้าขึ้นไปครับลุกขึ้นไปครับ เลือกเลยครับว่าจะไปตาไหนนะฮะ ไปตานี้ครับผมและ สุดท้ายนะครับ เอ ไอ ตีเข้าไปครับเรือแต้มนี้นะฮะ ลุกจนสวยงาม โอ้โหนะครับ เอ ไอ มีแต้มชุดเข้าทำอยู่นะครับสองม้าหนึ่งเรือนะครับโดยทิ้งเรือให้กินฟรีตรงนี้ด้วยนะครับก็ ปลายกระดาน เอ ไอ ตัวนี้เด็ดขาดมากครับตั้งแต่ต้นกระดานกลางกระดานและปลายกระดานมีแต้มหมดเลย นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเกมที่ สองนะครับว่าจะเป็นยังไงผมขออนุญาตตั้งหมากแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมาต่อกันที่ เกมที่สองนะครับก็คลิปก็อาจจะอธิบายหรือว่ารีรันเกมอาจจะเดินรวดเร็วนิดนึงนะครับถ้าตรงไหนเร็วไปเพื่อนๆอาจจะกด stop ที่วิดีโอได้นะครับผม อ่ะ มาดูกันต่อนะครับเกมที่สองนะครับซึ่งวันนี้ ก็จะมีทั้งกันด้วยกันทั้งหมดสามเกมนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่สองนะครับผมขึ้นเลยนะครับผู้เล่น พี โอ เค เดินก่อน สีขาวอ่า เอ ไอ เดินเม็ดนะฮะแต้มนี้นะครับ เม็ดด้วย นะครับแล้วก็เดินเบี้ยขึ้นไป เบี้ยมารับนะครับเม็ดไปแล้วครับโอ้โห เอ ไอ เปิดเม็ดซ้ายแต่วันเลยนะครับผมเม็ดมาเหมือนกันนะ <coughs> ม้าไปครับ เรามาดูกันครับว่าสองคนจะเล่นเกมอะไรเกมนี้นี่เป็นผู้เล่นอีก คนละคนกับเกมแรกแล้วนะครับผม ขึ้นขุนรับ เอ ไอ เกมนี้เดินขุนก่อน ม้ามาแล้วครับ ขึ้น ขึ้นเบี้ยไปจะเป็นม้าโยงขวานะครับ อ่าเป็นม้าเทียมเหมือนเดิมครับท่านนี้นะครับ ม้าโยงขวาไปแล้วครับผมทิ่มเบี้ยมาแก้นะครับแต้มนี้ขึ้นโคนผูกขึ้นไป ผูกเบี้ยนะครับ <laughs> เม็ดอยู่นู่นนะ โอเคแล้วก็เดินหุบเรือขึ้นมาครับผู้เล่น พี โอ เค ปิวปูเบี้ยคู่ไปเลยครับชวนทะเลาะตั้งแต่ต้นเกมเลยเป็นยังไงนะครับเอาไหมยังไม่เอานะครับขึ้นโคนมารับก่อนนะครับผม เอ ไอ เสริมขึ้นไป เปิดมาครบถ้วนนะครับผู้เล่น พี โอ เค ยังไม่เดินขุนนะครับแต่ว่าเดิน เบี้ยริมขึ้นมาเลยครับชวนแล้วครับชวนทำลายหน้าเบี้ยนะครับกินเข้าไปนะครับ เอ ไอ กินด้วยนะครับผม ปูสามเลยครับโอ้โหเอายังไงยั่วๆครับแต้มนี้กินเข้าไปครับผม เอ ไอ ใช้อะไรกินใช้ม้าครับผมนี่ครับผม ขึ้นไปก็ไม่มีอะไรนะครับม้าขึ้นไปกินเม็ดกินอะไรก็ไม่ได้นะครับทิมทำลายบ้างครับผู้เล่น พี โอ เค นะครับ ปูเบี้ยขึ้นไปอีกไม่สนนะฮะ กินทำลายออกมานะครับผมเอาอะไรกินครับ <laughs> เอาเม็ดกินขออภัยนะครับตัวหมากหล่น ชวนทะเลาะครับผู้เล่น พี โอ เค ทิ่มไล่เม็ดขึ้นมาเอายังไงยังไงกินเข้าไปนะครับผม กินไล่เม็ดไปอีกนะครับ เกมนี้เร็วนะครับผมถอยกลับมาครับ เอ ไอ โอ้โห ผ่านกันมาครึ่งเกมนะครับผมเปิดหมากมาได้ยี่สิบตาได้ เป็นยังไงบ้างครับถึงจุดๆนี้แล้วชอบฝั่งสีไหนกันนะครับชอบ เอ ไอ ที่ว่าได้ขึ้นสูงหรือจะชอบฝั่งผู้เล่น พี โอ เค ที่ตัวหมากก็ยังค่อนข้างเหนียวแน่นอยู่ นะครับอ่ะดูกันต่อ เอ ไอ ไหลอ่าผู้เล่น พี โอ เค ไหลเม็ดมาอีกนะครับเดี๋ยวจะเอาโคนขึ้นมาอีกนะครับผมโคนไปรอไว้หน่อยนี่ นะครับผมโคนตามขึ้นมาเสริมอีกเอาละครับงานนี้นะฮะ เดินเบี้ยริมบ้างเบี้ยริมบ้างอ่าเดินซื้อเวลาหน่อยครับขึ้นขุนบ้างนะครับผู้เล่น พี โอ เค เฮ้ยผู้เล่น เอ ไอ ทำไมเดินแต้มนี้ครับมีอะไรหรือเปล่าทำไมย่อเรือแบบนี้นะครับ ก็ เตรียมเอาเรือออกเหมือนกันครับผู้เล่น พี โอ เค เอ ไอ ซ้อนโคนแต้มนี้ครับอ่าซ้อนเอาเรือซ้อนกดตัวเองนะครับ แต้มนี้มีอะไรไหมไม่น่าจะมีอะไรโยกมา อ่าผู้เล่น พี โอ เค นะครับหมุนม้าไปครับผม ม้าไปบ้างครับริมกระดานนะครับจับกินโคนนะฮะแต้มนี้ กลับมาผูกไว้ก่อนนี่ เอ ไอ โยกเรือมาครับอืมกะจะกินแยกนี่เองนะฮะแต้มนี้นะฮะ มาครับอือหือโดดมากินเบี้ยริมเหรอ นะครับในจังหวะนี้เนี่ยทาง เอ ไอ เขาก็ยังห่วงอยู่นะครับ เดินเรือไปผูกเบี้ยไว้นะฮะแล้วก็ขึ้นขุนมา โอเค ขึ้นโคนไปแล้วครับอือหือกะว่าจะลุมกินเบี้ยตรงนี้นะครับผม สนเหรอไม่สนครับผู้เล่น พี โอ เค เดินแต้มนี้บ้างครับนี่ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนู้นเดินไปเยอะแล้วมาฝั่งนี้บ้าง จังหวะนี้เองครับ เอ ไอ กินเข้าไปครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับแต้มนี้ เอาม้ากินครับแล้วก็ได้จังหวะหรือเปล่านะครับ เอ ไอ ยังครับกินลุกไปก่อน เอาเบี้ยกินลุกไปก่อนอ่าขุนมา โคนกินแต้มนี้เข้าไปครับ จับม้าสองตัวนะครับ จะเอาตัวไหนไปดีแน่นอนครับก็ต้องเอาตัวที่ไม่มีตัวผูกไปนะฮะหรือจะเดินมาผูกอีก นะครับมาแต้มนี้นะครับอืม กินเข้าไปครับนี่โคนกับม้านะครับ เอ ไอ กินแล้วก็เอาเรือกินกลับเข้ามาเพื่อ เอ็ม พี โอ เค เรือมากดครับ เอ ไอ อืมกดขุนแต้มนี้อยู่นะครับผมไม่หนีนะครับผู้เล่น พี โอ เค เลือกที่จะ ถอยโคนไปผูกเม็ดตัวนี้นะครับ ในจังหวะนี้เองครับ เอ ไอ โยน โยนเม็ดไปลุมนะครับเพราะว่าเม็ดตัวนี้กินไม่ได้ครับ ไปลุมกินเม็ดแต้มนี้นะครับขุนก็ยังไม่หนีนะครับ มาผูกครับม้าไปผูกนะครับผมไปผูกเม็ดตัวเองนะครับผมในจังหวะนี้ครับ ลุกเข้าไปนะครับผม นะครับลงไม่ได้นะครับลงไม่ได้ตามม้ามาตานี้เม็ดมาทางนี้ไม่ได้ครับเหลือตาเดียวครับ แต้มนี้ครับผมบังคับเลยครับผมและ จู่ๆก็เกิดแบบแต้มนี้ขึ้นมาครับ เอ ไอ ปักโคนเข้าไปครับผมโอ้โห จนกลางกระดานเลยครับผมภาษา Makruk นะครับขุน ขุนผู้ต่อสู้นี่มาอยู่ข้างหน้ามาหาถึงที่เลยครับ จนกลางกระดานแต้มนี้สวยงามมากเลยครับจบเป็นแค่นี้เลยครับสำหรับเกมที่สองนะครับก็ สุดยอดจริงนะครับผมนะ ฝ่ายหนึ่งก็ไม่กลัวที่จะจนนะครับบุกเต็มที่ไม่ลุกแล้วไม่ยอมลงนะครับลุกอย่างเดียวลุกอย่างเดียวไม่ยอมถอยด้วย ฝั่ง เอ ไอ ก็อ่านในเมื่อคุณไม่ถอยมีจังหวะเราก็จะทำโอเค เดี๋ยวเรามาดูเกมที่สามกันนะครับผมขอตั้งหมากแป๊บหนึ่งนะครับผม มา ต่อกันเลยนะครับผมผู้เล่น พี โอ เค เดินโคนขึ้นมาเปิดหมากขึ้นมา เอ ไอ เดินเบี้ยแต้มนี้ เดินเบี้ยแต้มนี้ครับผมม้าขึ้นไปครับ ม้ามาบ้าง เม็ดขึ้นตามสูตรเลยครับผมม้ามาอีกแล้วนะครับม้าซ้าย โยกมาอีกแล้วนะครับผมขึ้นขุน ขึ้นเม็ด ปูคู่ขึ้นไป ขึ้นโคน เกมนี้ผู้เล่น พี โอ เค เดินม้าซ้ายนะครับ เอ ไอ ก็เดินขุนอีกตัวอีกทีหนึ่งนะครับผมเดินเรือมา ขึ้นโคนไป ปูเบี้ยคู่ขึ้นมามีอะไรไหมตรงนี้ ขึ้นโคนไปครับผม โคนเสริมขึ้นมากลางกระดาน โคนคู่ขึ้นไป นะครับ เอาละครับ ทิ่มไม้สูงอ่ะทิ่มครับ เอ ไอ เอาครับ ทิ่มไล่โคนแต้มนี้ผู้เล่น พี โอ เค เอาครับสองเรียก หนึ่งโคนแรกสองเบี้ยกลางกระดานเอผู้เล่น พี โอ เค บอกชอบครับแต้มนี้ ถือว่าคุ้มนะครับผู้เล่นนัก Makruk หลายๆท่านก็ชอบนะครับที่จะเอาโคนแลกกับ เบี้ยสองตัวนะครับยิ่งโดยเฉพาะเบี้ยกลางกระดานแล้วด้วยเนี่ย ก็จะแลกส่วนใหญ่ ม้าเทียมไปครับเกมนี้ครับ เอ ไอ นะครับผมขึ้นโคนมาอีก <coughs> แทงเบี้ยขึ้นไปครับแต้มนี้นะครับแทงด้วยนะครับต่างฝ่ายต่างบุกคนละฝั่ง นะครับผม กินเข้าไปกินเข้าไปนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับกินมากินไปม้าไปจับ ตัวนี้ลอยอยู่นะฮะตัวนี้ลอยอยู่ ถอยครับผมให้เรือมาผูกเบี้ยนะฮะ ม้าไปอีกอืมไปทำอะไรแต้มนี้นะครับผม ปูมาอีกครับผมชวนชวนเลยครับชวน ตีลุกเข้าไปนะครับแต้มนี้ มาแล้วครับ มาหาม้าหน่อยครับผมเอามาหาแบบนี้เบี้ยตัวนี้ก็ขาดสิ เอ ไอ กินเข้าไปครับเอาแล้วครับผม เกิดอะไรขึ้นนะครับผม จับม้าอีกนะครับผม ตีไปอีกครับผมโอ้โหม้าตัวนี้ขึ้นไปป่วนดีจริงๆนะครับ เอ ไอ นะครับเอาเรือมาผูกครับแฟบ เรือสองลำนี้ผูก ยังไม่น่าจะมีอะไรบังไว้ก่อนนะครับนี่มาผูกใช่ไหม ถอยกลับครับอยู่ไม่ได้เหมือนกัน เอ ไอ นะครับผม ขึ้นมาครับแต้มนี้อ่าเบี้ยตัวนี้ขาดอีกแล้วครับ เอ ไอ กินไปอีกครับ อือหืออะไรยังไงเกิดขึ้นเนี่ยครับ เอ ไอ ผู้เล่น พี โอ เค ก็แบบอืม เหมือนจงใจจะให้กินหรือเปล่านะครับผมแต้มนี้ โยนเบี้ยริมขึ้นมาครับแต้มนี้โยนเบี้ยริมมามีอะไรไหม เอ ไอ บอกยังไม่สนนะฝั่งนี้จะเหนียวแน่นขึ้นโคนไปดีกว่า นะไปต้อนรับแขกหน่อยครับมีม้ามีขุนมาหาถึงหน้าบ้านนะครับไปต้อนรับกินหงายเข้าไปนะครับ ลุกลอยแต้มนี้เข้าไปครับ ผู้เล่น พี โอ เค จะหนีขุนไปตาไหนครับบังคับเลยนะครับเหลือตาเดียวเลยนะครับจังหวะนี้ต้องไปติดม้า เอาละครับพอติดม้าแล้วเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ไม่หนีม้าครับ เอ ไอ แต่ว่าทิ่ม เอาเบี้ยทิ่มนะครับ ไม่กินด้วยนะครับทั้งที่กินได้ด้วยนะแต่ก็ไม่กินนะครับอืม กินสิครับผู้เล่น พี โอ เค บอกกินเลยหวานๆนะครับผม ในจังหวะนี้ครับ เอ ไอ ก็เอากิน กินลุกแล้วก็เรือนี้ลุกด้วยเปิดลุกด้วยนะครับ double ลุกเลยนะครับสองลุกเลยนะครับ หนีครับผม <coughs> แล้วก็ กินแต้มนี้ออกไปนะครับไปหาโคน อืมอะไรยังไงเนี่ยนะครับผม กินเข้าไป และในจังหวะนี้เองนะครับทาง เอ ไอ ก็ไปโดด เดินโคนนะครับจับกินนะฮะเม็ดกับม้านะครับผมหนีก่อน นะครับ ไปหงายอีก นะครับยุ่งแล้วนะครับอ้าว เอ ไอ คนไม่เอาเหรอครับกินสิครับนี่ผู้เล่น พี โอ เค บอกใส่ เอ ไอ เอ ไอ จะเกิดบั๊กซะแล้วนะครับอยู่ๆทิ้งหมากตัวใหญ่ แต่เขามีแต้มครับ เอ ไอ เดินแต้มนี้ครับเปิดลุกขึ้นไปนะครับผม เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ก็ตาเบี้ยตาเม็ดตาเรือนะครับผมมาได้ตาเดียวเลยครับช่องนี้เลยครับ นะครับผมปล่อยให้ผู้เล่น พี โอ เค เผลอกินโคนไปง่ายๆ แล้วก็ เอ ไอ เดินแต้มนี้ครับผม ฟึบเข้าไปโอ้โห ขุนอยู่โดดเดี่ยวนะครับเจอพลทหารเจอทหารเรือโคนเม็ด ขึ้นไปตะล่อมตะล่อมขึ้นไปสุดท้ายลุมตี ลุกขุนจนอีกแล้วนะครับผมโอเคเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับคลิปในวันนี้นะครับแต่ละเกมก็ อาจจะไม่ใช่เกมยาวแล้วก็ วันนี้มาสั้นๆแค่สามคลิปเองนะครับต้องขออภัยเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับที่มาน้อยนะครับนานๆก็จะมาทีนึงด้วย นะครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับช่วงนี้สถานการณ์โควิดของเรายัง ถือว่าอยู่ในระดับที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับโดยเฉพาะเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มเสี่ยง หลายๆโรคทั้งหลายนะครับถึงแม้จะเป็นโรคที่ ชื่ออะไรนะโอมิครอนเหรอ จะไม่ค่อยรุนแรงแต่ว่าติดง่ายติดไวนะครับผมหายง่ายก็จริงแต่ว่า พอติดแล้วเนี่ยมันจะยุ่งไงเพราะว่ามันจะยุ่งในเรื่องของเราจะต้องมีการกักตัว เราจะต้องมีการแยกตัวใช่ไหมครับซึ่งตอนแยกตัวหรือว่าตอนหาเตียงเนี่ย ตรงนี้จะมีวิธีการที่ค่อนข้างยุ่งยากครับก็ ผมเองก็ต้องระมัดระวังครับเพราะว่าที่ออฟฟิศผมเนี่ย ก็ก็มีเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันก็เริ่มจะมีติดกันบ้างแล้วนะครับก็ระวังระวังกันสุดๆนะครับ บ้านผมเองก็มีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กเล็กด้วยนะครับก็ ไม่ค่อยมีเวลาว่างทำอะไรเลยครับ Makruk นี่แทบจะวางไปเลยนะครับไม่ได้ดูไม่ได้จับอีกเลยนะครับตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยนะครับสองเดือนกว่าไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลย ต้องขออภัยเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็รอกันด้วยนะครับที่ยังไม่ไม่ค่อยได้เจอคลิปผมเท่าไหร่ ครับวันนี้ก็คงจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วยังไงก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยโชคดีนะครับผม ขอให้โควิดหายไปแล้วก็ ประเทศไทยของเราโลกของเรากลับมาสงบสุขปลอดภัยไร้โรคกันอีกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้ก็สวัสดีนะครับ